เข้าวงการพากย์มา
อืม
ตั้งแต่ปีอะไรคะ
โอ้ยถามว่า
ขึ้น ขึ้นขึ้น
คุณไดเกิดปีไหนก่อน
หนูเกิดปีหนึ่งเก้าแปดหนึ่ง สองห้าสองสี่ค่ะ
<laughs> โอ้โห น้าติงภาคสองห้า
สองห้าสองห้า
ใช่
หนูขวบหนึ่งพอดี
ใช่แล้ว
ก็คือพากย์มาเอ่อสิบสี่ปี
<laughs> ดูว่าเราหนุ่มจังเลย
โต๊ดนะโต๊ด สี่สิบปีแล้ว
<laughs> ครับ
ที่อยู่ในวงการการพากย์มาจำได้ไหมคะว่าณตอนนั้นอะเราเข้าสู่วงการพากย์ได้ไงคะ
ตอนเป็นนิสิต เป็นเป็นนิสิตที่จุฬา ก็เป็นนักกีฬาแล้วก็คือเวลาเขาไปแข่งกีฬาระหว่างสถาบันเนี่ยไปต่างจังหวัดอยากไป ก็ไปคัดกับเขาทีนี้การคัดเนี่ยเราก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายก็ ก็คงจะใช้คำพูดดีกว่าเขาต้องการโฆษกพิธีกรในสนาม เราก็เอาไปนั่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นเขาคัดกันเกือบตายติดบ้างไม่ติดบ้างแต่เราต้องติดทุกงาน
เพราะว่าเราไปนั่งอยู่ตรงนั้นพอดี
เพราะเพราะว่าเราเนี่ยไปพากไงไปนั่ง
อ๋อ
ช่วย ข้างสนามได้ดีกว่า entertain ได้
อ
แล้วก็การทำอย่างเงี้ยมันก็ทำจนกระทั่งในจุฬาเนี่ยรู้จักไม่ใช่งานวัดละพอเราจบมาทางช่องเขาถ่ายทอดกีฬาเขาก็เห็นความสำคัญให้ไป
ื ม
ลองพากดูก็ติดใจมาตั้งแต่ทุกวันนั้น